สบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับหลังจากเลาะวัดธาตุพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หิวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยโอ้หาแนวกินกว่านะสะดอกว่ะ ง่ายที่สุดก็แม่น นี่แล้วพี่น้องลูกซอกลูกชิ้นทอดนี่แล้วพี่น้องเอ้ย นะครับมีลูกชิ้นทอดมีพี่สั่งเนาะไม่เห็นมาหลอกมาล่าบอกพี่สั่งนี่ล่ะ นะครับนี่ นะครับอยู่นี่เลยพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องมางานธาตุพนมนะพี่น้องเด้อ มากินมองนี่เลยผมเบิ่งแล้วโอ้ยได้การนะครับ เป็นย่างเลยพี่น้องเลย นะครับย่างตามออเดอร์ที่ต้องการเลยนะครับ ก็จะมีเป็น แม่อย่างน้อนี่ มีหมักพริกน้ำเลยพี่น้องเออ แล้วก็มีอันนั้นก็เป็นฮอทดอกครับพี่น้องอันนี้เบิ่งคล้ายๆกับไข่ เออ อันนี้เป็นลูกชิ้นพี่น้องโอ้ยแซ่บ คักป้านยังนี่ เออ อันนี้มีเห็ดนำสำหรับพี่น้องอันนี้หมุนติ้วๆจะคือลูกอมนี่ เออน่าจะเป็นลูกชิ้นหมอหรือไม่อย่างเนาะเบิ่งไปเบิ่งมามันจะคือซาลาเปานี่ล่ะ อืม ไม้หนึ่งสิบบาททุกไม้เลยพี่น้องนะครับมีน้อยมีใหญ่มีสั้นมียาวมีหลายลูกก็แล้วแต่ นะครับเออเอออันนี้ก็เข้าท่าได้พี่น้องเลย โอ้เป็นแต่แซ่บมีแหงครับพี่น้องนะครับ ซื้อร้านเพิ่นแล้วว่าร้านมาล่าน้องใบอันครับพี่น้องเออได้การได้นี่ก็ได้ มีฮอต คิว อาร์ โค้ด ร้านอันนี้ก็ได้เออเข้าท่าครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังย่างไฟฮ้อนๆอยู่พี่น้อง ป๊าตัว แดงหุ่นๆพี่น้องเลยคุณน่ะสุกเร็วป่านหยังพี่น้องจ้วจ้าเลยนะนี่ เออหายห่วงพี่น้องที่เดินทางมานะครับมาฮอดธาตุพนมเนาะ มาฮอดเลยเลยข้ามสะพานมานะครับก็จะเป็นแยกเลี้ยวซ้ายเนาะ นะครับถ้าตรงไปก็จะเข้าไปทะลุน้ำโขงมันละเลี้ยวซ้ายนะครับพี่น้องเลยปั๊มกาหอยปั๊มเซลมานะครับ มันจะมีปั๊มกาหอยปั๊มเซลเนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่ มานี่ มานี่ก็นะครับผ่านมานี่ก็จะมาฮอด วิทยาลัยสงฆ์ครับพี่น้องมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับผมนะครับวิทยาลัยสงฆ์นครพนมครับมองนี่พี่น้อง นี่มองนี่นะครับ อันนั้นประตูทางเข้าก็จะเป็นที่จอดรถพี่น้องนะครับ นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นป้ายครับป้ายของมหาวิทยาลัยเพิ่นเปิดรับสมัครนิสิตปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง ยับมานี่นะครับ อันหลังคาสีชมพูอ่องต้องนี่ล่ะก็จะเป็นร้านขายมาล่านะครับพี่น้องร้านขายลูกซอกลูกสิ้นที่ผมไปซื้อกินนี่ล่ะพี่น้องนะครับ แซ่บแซ่บพี่น้องนะครับผมเบิ่งแล้วนะครับผมกินไปไม่นึงแล้วล่ะ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากว่าพี่น้องมาธาตุพนมพี่น้องเออนะครับลูกหลานอยากกินลูกซอกลูกสิ้นแวะมาซื้ออยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ รับรองนะครับอร่อยประทับใจนะครับพี่น้องหายห่วงเลยนะครับ มองนี่ละพี่น้อง มองหลังคาสีชมพูนี่ละมองเต้นนี่ละ แล้วก็จะมีถังน้ำแข็ง ฝาสีเหลืองอันนี้ละพี่น้องนะครับ มองนี้เด้อพี่น้องเด้อ หน้าวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนี่ละนะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ด้านข้างๆก็จะเป็นมันเผาเลยพี่น้องเอ้ย เออมองนี่นี่พี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องนะครับพี่น้องนะครับฝากเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องมานะครับแวะมาทางนี้ก็ ก่อนหลังจากจอดรถจอดเรือลาเลยเป็นที่เรียบร้อยมองนี่ก็จอดรถสะดวกครับพี่น้องนี่ มาก็แวบเข้าไปเลยครับพี่น้องนี่ จอดรถมองนี่ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ มองนี่ก็จะเป็นมันเผา มองนี่ก็จะเป็นลูกศอกลูกสิ้นนะพี่น้องเด้อ นะครับมาให้การสนับสนุนอุดหนุนครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
แม่บัวแดแก้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิว ก็ดำ ไหลแดงคำคมห่มเหลืองน้องอย่า โกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม แม่จันแรงแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม น้ำจริงชื่อไรควันใจบ้านนา สวยน่าสน จะจนแม้การศึกษา บ้านนอกคอกนา พี่จึงโซภางามตาบาดใจ แจ่มจริงๆยอดรัก พี่ไม่อยากขอใคร นางกลางกรุงไม่ไหว มีใจเปลี่ยนพันวันละหลายสิบครั้ง หวานไม่กลัว แต่กลัวหัวใจจะพัง บางกอกหลอกจัง ที่ยังรักจริงหญิงชาวบ้านนา โอ้แม่ค้าขาพริก อย่าตุกติกเลยควันตา ตัวจะดำก็หาใจดำต่ำช้ามานยาเสียเมื่อไร ก็ จับจอง เป็นคู่ครองสักคนจะได้ไหม